ไปนู้นเลยนี่ นี่
ก็เป๋ทางนี้แล้วนี่ก็ปีไปทางนี้ พระองค์อ่ะทรงรักของฉัน
รักสิ อย่าเสยขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้ะ งงไปอย่างนี้มาเลย เสย โอ้โหตายตายทำไมกัน โอ้ย คุณเมาอะไรขนาดนี้เนี่ย คุยก็ไม่เมาขนาดนี้ที่ไหนเหมยเลยเนี่ย นี่น้องเมรี พูดมาเนี่ยทำไมพี่จะไม่รักน้องล่ะจ๊ะ ฮะ พี่กลัวว่าน้องเมรีเนี่ยจะไม่รักพี่เลยซ้ำไปก็ขนาดพี่ถามแค่นี้ว่าของอะไรน้องเมรีไม่ตอบพี่เลยอ่ะ
บอกแน
แล้วภาษาอะไร
่
เราจะอยู่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันนะจ๊ะฮะ เอาละ ไม่อะไรดีรถเสนสองตัว นี่เมื่อเมรีไม่ไว้ใจพี่นะ เออพี่ก็จะลาไปเสียให้พ้น นะไอ้ผมก็หัวเราะอย่างนี้เลย เมรีพูดมาเถอะ อ่ายังไงนะ
ทูลกระหม่อม
ทำไมล่ะคะ
น้อยพระทัยมากมายเพียงนี้เถิดค่ะ เมื่อประสงค์จะทรงทราบ เมลิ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 
มาอีกแล้ว
ให้แหบสิ้นใช่ไหมคะ
จริง
เมลีไม่ เมลี ไม่บอก
ได้ได้
ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่อ่ะ นี่เป็นภูเขา ใหญ่มาก
อ๋อเนี่ยเหรอ
ภูเขาโตนะคะ
อ๋อ
อันนี้ รวยรวยรวย
แล้วนี่อะไรนะ
รวยเป็นนะ
เอาที่มันมีลงมาเข้าไปเข้ามา นี่ใช้ทำอะไร
อันนี้ อันนี้เป็นหอ
ใช้ทำอะไรจ๊ะ
เป็นหอที่รักษาลูกกระตาเลยนะลูกกระตา
ฮะ นี่เหรอ
หยิบเอา ขอ
เข้าใจไปนั่งคิดด้วยนะ อ่าบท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  ได้แล้วตามบทตั้งบทเออ
หอนี้นะเพคะ เป็นหอที่พระมารดา ส่งมาไว้ เมรีก็ไม่พูด หออะไรนะ
ทำไมจำไม่ได้เหรอน้องเมรีฮะ หออะไรนึกดีๆสิ
เป็นหอเป็นลูกกระตาเลยนะ ของนางสิบ สองเพคะพระมาร เอามาเลยคะ แม่เนี่ยบอกเก็บไว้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 
อะไรที่เก็บได้
ไม่เป็นไรนะคะเก็บเอง
เมื่อ เมื่อนั้น รถเสนได้ฟัง เมรีว่า อ๋อนี่หรือ ดวง นายนา ของตา ทั้งสิบเอ็ด และมารดอน
ชอบไหมนะ ไม้ไม้พิเศษเลยค่ะ
อะไรอ่ะ ที่ตัดไม่ได้
ชอบเลยเลยอ่ะ เป็นของคู่พระนครเลยค่ะ
อะไรนี่เหรอจ๊ะ
เอาไว้ ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตาจะโกรธ อันนี้นะเพคะ ชี้ อันนี้ชี้